นี่คือรถ motorcycle ที่ผมรักมากที่สุด มันอยู่กับผมมานานมากตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะทุกคนนะ รถ motorcycle คันนี้ได้รับการเจาะบังลมให้ลมสามารถ ผ่านได้ เพื่อสร้างแรง downforce ให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะ และกระจกของมันนั้นเป็นกระจกแบบ 4 มิตินะทุกคนนะในบานเดียวนะ ผมสามารถส่องกระจกใบนี้เนี่ยแล้วมองเห็นได้ 4 มุมนะในกระจกบานเดียวเลยนะครับ นี่เป็นการออกแบบมาโดยเฉพาะนะ และถุงกระสอบนั้นสามารถใส่สัมภาระได้อย่างมากมายนะครับ นี่คือรถที่ ผมใช้งานอยู่เป็นประจำและ อยู่คู่กับผมมายาวนานนะ วันนี้ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะ เราจะออกไปซิ่งกันนะครับ หลังจากไม่ได้เที่ยวมานานนะทุกคนนะ ตั้งแต่โควิดนะทุกคนตั้งแต่โควิดผมก็ไม่ได้เที่ยวเลยนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้อยากลงคลิปนะ เพราะว่า เราไม่ได้อยากจะชวนทุกคนออกมาท่องเที่ยวนะมันไม่ใช่ เวลาแห่งการท่องเที่ยวนะครับ แต่ มันอัดอั้นอ่ะเราไม่ได้ขับ motorcycle นานๆนะครับ ทุกคนมันโหยหานะ แล้วพอวันนี้มีโอกาสนะครับ พอดีดรเกโร่เนี่ยเขาต้องการที่จะไปเที่ยวนะครับดอยช้างแล้วเขาต้องการผู้นำทางนะ ผมก็เลยอาสาจะไปส่งเขานะครับ วันนี้เราไม่ได้เอา ninja ออกนะ เพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูฝนครับ บ้านผมนี่มีแต่โคลนนะผมขี้เกียจล้างรถเพราะว่าถ้าไม่ล้างรถแม่ผมจะไม่ยอมให้เอาเข้าไปจอดข้างในบ้านนะครับ ผมก็เลยเอาคันเล็กออกมาดีกว่านะ เพราะว่าก็จะได้ไปกับคันอื่นด้วยนะ เพราะว่าคันเล็กเหมือนกันแล้วจะให้ดูเลยครับ เนี่ยไม่ต้องเวฟ125นะในการขึ้นภูเขาชันๆนะ ผมบอกเลยว่า แค่ Dream Access คันนี้นะ Dream โบราณตูดเป็ดเนี่ยก็จะพาขึ้นไปได้นะทุกคนนะ เนื่องจากเราไม่ได้เที่ยวกันมานานนะทุกคนนะ แล้วก็ในที่สุดนะครับ เราก็ได้หยุดสงกรานต์กันสักทีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องพาหลานๆเด็กๆเนี่ยไปเล่นน้ำกันนะ อาจจะไม่ใช่น้ำเขื่อนหรือน้ำตกนะอาจจะได้เล่นน้ำฝนแทนนะครับ เพราะว่า ท้องฟ้านี่ช่างมืดครึ้มซะเหลือเกินวันนี้ เนื่องจากผมไม่ได้เอา ninja ออกมานะทุกคนนะ ผมก็ต้องย้ายกล้องนะครับ มาติดที่หมวกนะ ไม่ได้ติด กล้องที่หมวกนานแล้วนะครับ ความรู้สึกนะ บอกตามตรงเลยมันหนัก มันหนักมากไม่ได้ขับอย่างนี้มานานรู้สึกมันหนักหนัก แต่ว่าพอขับไปสักพักหนึ่งก็เริ่มชินนะ ผมบอกเลย พอเริ่มชินแล้วก็เริ่มมันละ ไม่ได้แบบเอามอไซค์ออกมาแรดนะ นานๆนะนานๆจะได้เอาออกมาแรดทีหนึ่งโอ้โหโคตรรู้สึกดีเลยนะทุกคนนะ ผมไม่ได้จะแบบปลุกกระแสทุกคนออกมาเที่ยวนะในช่วงเวลาแบบนี้นะทุกคนนะ แต่การได้เอานานๆเอา motorcycle ออกมาขับทีนึงมันก็ มันรู้สึกดีอ่ะบอกเลย และนี่ก็คือเจ้า KSR นะ ที่หน้าตาเหมือนรถ naked คันจิ๋วนะครับล้อเล็กแต่มันโคตรสั่นนะผมบอกเลยชิ่งขับรอบสูงๆนี่โคตรสั่นเลยนะครับ แล้ว คนซ้อนนี่บอกเลยว่าระบมตูดนะปกติผมซ้อนรถคันนี้นี่ผมจะเอาเบาะซ้อนด้วยนะต้องเอาเบาะมารองนะแต่พวกเด็กวัยรุ่นพวกนี้มันชอบความเท่นะมันไม่ชอบ อะไรที่สะดวกสบายนะมันจะยอมปวดตูดนะมากกว่าที่จะยอมให้ภาพลักษณ์มันดูแย่นะทุกคนนะไอ้ตายแต่และนี่ก็คือดร.เกโร่ของเรานะครับมากับเวฟหัวฉีดนะทุกคนนะบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบครันนะมากับดร.เกโร่นี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะทุกคนนะ อุปกรณ์เปลี่ยนยางซ่อมรถนี่ติดมาพร้อมนะมีสูบก็มานะทุกคนนะ ยางอะไหล่ก็มาด้วยนะ รับรองว่าไม่ว่าจะเจอเส้นทางแบบไหนก็สามารถ ขับผ่านได้อย่างสบายใจนะ เราเดินทางผ่านถนนเลี่ยงตัวเมือง ผ่านวัดห้วยปลากั้งนะ เลี้ยวเข้าไปทางสิงห์พรากนะทุกคน ขับผ่านสิงห์พรากแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอแม่ลาวนะครับซึ่งผมสังเกตนะวันนี้นะคึกคักมากทุกคน หยุดสงกรานต์ปีนี้คนเที่ยวคึกคักมากรถเยอะมากนะ ปีก่อนนู้นที่เรามาดอยช้างนี่บอกเลยว่าเงียบเหงานะวังเวงนะครับหน้าฝนน่ะมันไม่ใช่ควรจะมาเที่ยวดอยนะแต่ปีนี้นี่มันได้รับการกระตุ้นนะ การท่องเที่ยวนะครับทำให้ผู้คนนี่ออกมาท่องเที่ยวเยอะมากแล้วรถเยอะมากบอกเลย ขับมาได้ไม่นานนะครับทุกคนครับก่อนจะถึงสวนสัตว์แม่ลาวนะทุกคนประมาณหมู่บ้านห้วยซ่านพลับพลานะครับรู้สึกจะมีป้ายว่าห้วยซ่านพลับพลาอยู่นะแต่บางทีก็อาจจะมองไม่เห็นครับจำว่ามันมีแยกเหมือนแยกขึ้นเนินก่อนจะถึงสวนสัตว์แม่ลาวอ่ะก่อนจะเลี้ยวซ้ายอ่ะก่อนจะโดนบังคับเลี้ยวซ้ายครับมันจะมีแยกอยู่นะให้แวะเข้าตรงนี้ครับเราจะเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านนะทุกคนนะ พอเราตรงเข้ามาครับเราก็จะเจอบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำที่นี่แบบนี้ครับคนเยอะมากบอกเลยเด็กๆเยอะมากครับมาเล่นน้ำกันนะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันยอด
ไปเลยตรงไปเลย
หลังจากนี้เส้นทางจะเข้าสู่ความหฤหันแล้วนะทุกคนนะ ถ้าใครเคยมาดอยช้างนะครับแล้วผ่านมาทางห้วยซ่านนะผมบอกเลยว่าถนนณตอนนี้นะค่อนข้างดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากครับถนนได้รับการบำรุงที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าใครเคยไป ภูชี้ฟ้านะครับผ่านทางอ่างมังกรอ่ะภูหลงถังนะครับที่นู่นอันตรายกว่านะบอกเลยว่าตรงภูหลงถังนี่จะมีความอันตรายกว่าครับมันชันกว่าเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยความชันนี่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่ามันระยะทางมันยาวมากนะทุกคนนะก็คือตั้งแต่อ่างเก็บน้ำมาเลยเนี่ยชันขึ้นตลอดนะชันขึ้นตลอดครับจนไปถึงยอดดอยช้างเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ชันมากแล้วก็มีแบบ เป็นลูกบันไดนะครับเป็นลูกบันไดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อันตรายนะแต่เนื่องจากมันไม่อันตรายนี่แหละทุกคนนะพอมันไม่อันตรายครับมันเลยอันตรายนะเพราะว่าไอ้อย่างอ่างขางเงี้ยผมเชื่อเลยว่าไปถึงอ่างขางปุ๊บมันจะไม่มีใครห้าวครับทุกคน แต่พอมาที่นี่เนี่ยเนื่องจากพอมันไม่อันตรายครับมันก็จะมีมอไซค์นะห้าวจัดห้าวครับผมบอกเลยว่าเราจะเห็นรถมอไซค์ห้าวๆนี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ จะมีพวกที่แบบมอเตอร์ครอสนะทุกคนนะมีคนเอารถมอเตอร์ครอสเนี่ยมาลุยด้วยนะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะมีการจัดแรลลี่มอเตอร์ครอสด้วยล่ะนะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนมันก็แถวนี้มันก็จะมีมอเตอร์ครอสมาลุยด้วยนะครับพยายามใช้ความระมัดระวังจะดีกว่านะแล้วก็เราใช้ถนนก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าถนนที่นี่เนี่ยจะแคบนะทุกคนนะมันแคบครับเพราะฉะนั้นการเอารถยนต์มาเนี่ยมันสวนกันนี่ค่อนข้างจะลำบากนะบางจุดนี่สวนกันยากมากแล้วก็บางครั้งมันผ่านหมู่บ้านไงทุกคนบางทีมันมีเด็กครับเด็กตัวเล็กๆชอบเดินอยู่ตามถนนนะต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับอย่าขับรถเร็วแถวนี้มากนะ จริงๆเด็กเล็กเยอะครับเด็กน้อยเยอะแล้วก็วันนี้ที่มาเจอนี่ก็คือชาวบ้านนะเขากำลังพัฒนาที่ด้วยก็คือเขามาแผ้วถางด้านข้างแล้วก็ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับต้อนรับการท่องเที่ยวเลยนะเหมือนกำลังจะพยายามโปรโมทตรงนี้นะครับมีการแผ้วถางด้านข้างนะแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เราได้ชมวิวกันเต็มที่นะ สวนสนนะครับสวนสนตรงนี้นี่ตอนเรามาคราวที่แล้วสวยมากนะผมบอกเลยว่าสวยมากแต่ว่าปีนี้มานี่ค่อนข้างโทรมครับต้นสนนี่คือโทรมแดกครับบอกเลยว่าตั้งแต่ฤดูร้อนปีนี้ที่โดนกันมาเนี่ยต้นไม้โทรมไปเยอะมากที่บ้านผมต้นไม้ก็ตายไปหลายต้นเลยนะไม่รอดแล้งนะครับฤดูแล้งโหดมากนะปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราดูสภาพต้นสนอย่างเงี้ยเหมือนต้นไม้ที่บ้านผมเลยครับขนาดฝนตกมาแล้วมันกว่ามันจะเริ่มฟื้นอ่ะบางต้นเพิ่งจะเริ่มฟื้นเองอ่ะทุกคนทำให้ความสวยงามมันสวนสนตรงนี้ความสวยงาม drop ลงนะผมบอกเลยว่ากล้าพูดเลยว่ามันมาคราวที่แล้วมันสวยมากอ่ะ คำแนะนำสำหรับคนที่จะนำ motorcycle เล็กนะครับตามมานะบอกเลยว่าขับไม่ยากมากนะครับเกียร์ต่ำไปครับสลับ 2121 นะเจอชันๆหน่อยถ้า เครื่องเริ่มสะอึกคุณก็ลงไปเกียร์หนึ่งนะครับไต่ค่อยๆไต่ขึ้นมาครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ถึงครับเดี๋ยวมันก็ถึงเองนะไม่ต้องห่วงครับดร.เกโร่เนี่ยเขาเป็นคนชอบเที่ยวมากนะแต่ว่าเขาไม่กล้าไปเที่ยวที่ไหนเลยเพราะเขาบอกว่าเขามีแต่ motorcycle รถเวฟเนี่ยมันไปไหนไม่ได้เขาบอกว่าเงี้ยเดี๋ยวมันขึ้นดอยนั่นขึ้นดอยนี่มันไม่ไหวหรอกไปดอยตุงก็ยังไม่กล้าไปเลยนะ พอเขาไปได้เที่ยวกับผมแค่ประมาณ 2-3 ทริปเท่านั้นนะทุกคนนะ <laughs> ทุกวันนี้บางทีเขาแอบไปเองเลยนะไปไกลมากด้วยนะผมบอกเลยว่าแอบไปนะ พอคุณได้ไปเที่ยวทีนึงแล้วคุณจะติดใจผมบอกเลยอย่าคิดว่าเวฟไปไหนไม่ได้นะ เวฟไปไหนไม่ได้มันขึ้นได้หมดแหละรถเล็กพวกนี้แหละ ไปง่ายสุดครับเส้นทางแบบไหนก็ไปได้นะยิ่งเรามาอย่างเงี้ยผมว่าผมจะไปตะลุยในหมู่บ้านด้วยถ้าเจอแบบทางที่มันแบบเป็นทางลูกรังทางโคลนอะไรเงี้ย ลุยป่าอย่างเงี้ยมันก็ไปได้ไงมันก็จะไปได้ครับผมก็เลยเอารถ Honda Dream มานะทุกคนนะ และเมื่อคุณมาถึงยอดดอยนะครับผมบอกเลยว่าพอมันพ้นจากเราชันขึ้นมาแบบหนักๆใช่ไหมพอมันพ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชันลงครับมันเป็นดอยที่แหลมมากอ่ะมันเป็นดอยที่แหลมมากครับมันไม่มีแบบป้านๆเลยนะ ว่าชันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันจะเป็นชันลงเลยครับซึ่งเท่ากับว่าเรามาโผล่ตรงยอดดอยพอดีนะเรามาจากข้างหลังครับมาจากทางห้วยส้านนะพอลงจากยอดดอยมาครับเราก็จะเจอแบบป้ายบ่อน้ำทิพย์เลยนะทุกคนนะตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยวเข้าไปนะครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับมันจะเป็นทางไปจุดชมวิวดอยช้างนะแต่ก่อนจะถึงจุดชมวิวเนี่ยกับอุทยานอ่ะมันจะเป็นข้างในเป็นอุทยานนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจุดไฮไลท์ของดอยช้างอยู่นะครับหนึ่งจุดนะแลนด์มาร์คสำคัญของดอยช้างนะ ก็คือป่าไผ่ลำเดียวนะครับป่าไผ่จีนนั่นเองนะแบบในหนังจีนครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ พวกเราได้แวะที่นี่นะครับนี่คือเป็นสถานที่ที่ดร.เกโร่นั้นอยากจะมานั่นเองนะทุกคนนะก็คือวัดป่าดอยช้างนะผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไรไม่ได้อ่านป้ายนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยจะเรียกกันว่ามีวัดป่าอยู่บนดอยช้างอ่ะจะรู้กันว่ามันคือที่นี่แหละนะทุกคนนะ
สวัสดีครับ นี่ก็ถึง เรามาถึงดอยช้างใช่ไหม
สำนักสงฆ์พุทธอุทยานดอยช้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เรามาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ดูตัวเองหน่อยนะฮะ
<laughs> โอ้ ติดไฟ อ๋อที่ทุกคนเห็นตรงนั้นคือไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่เราอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์ที่นี่เขาจะบูชาเทพเจ้าด้วยการจุดไฟนะทุกคนนะ
ธรรมชาติ
นี่คือน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถ ตักดื่มได้เลยนะทุกคนนะ
บอกว่าอย่าลืมตัว
ไผ่ลำเดียวไม่โมโซ แค่ได้ไปปลูกขนาดแล้ว
ป้ายนะครับ
ซึ่งมันเปลี่ยนไปเยอะมากผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากมากนะทุกคนนะ
ไผ่โมโซอ่ะไผ่จีนอ่ะ
ตอนนี้มันมีสภาพเหมือนรีสอร์ทนะทุกคน
แต่ว่าปกติมันจะต้อง
รีสอร์ทวัดป่านั่นเองนะครับ
ลำใหญ่กว่านี้แต่นี่พอมันอยู่ประเทศไทยมันฮ้อนมันเลยลำเล็ก
ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไผ่นะ
ถ้ามันไผ่นี่ถือดีต่อ
ซึ่งต้นไผ่พวกนี้มันสวยมากผมบอกเลยทุกคนผมชอบมันมากเลยอ่ะผมอยากจะเอาไปปลูกที่บ้านเหลือเกินนะ
ดี เพราะว่าหนึ่งคือมันบ่ออกเป็นกอเนาะมันจะออกห่างกัน มันจะยากคือบ่อุ
จะแบบเป็นไผ่หมู่อ่ะเจีย
ผมก็พยายามหาซื้อเมล็ดมันในอินเทอร์เน็ตก็หาซื้อไม่ได้ครับได้สั่งไปอ่ะเขาส่งมาเขาก็ส่งมา
แล้วก็ มันตรงขึ้นไปแบบตรงดิ่งเลยโดยที่บ่มีกิ่งก้านสาขาเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดเอาไปใจได้ดีขนาด
แต่พอแกะออกมาดูกลายเป็นเมล็ดไผ่แบบไผ่ตรงไผ่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันปลูกยาก
มันไม่ใช่ไผ่ลำเดียวอ่ะ
แล้วก็เม็ดมันแปลงด้วย
โดนตุ๋นไปเยอะครับอยากได้จริงๆนะอยากได้มาปลูกจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะปลูกขึ้นหรือเปล่าครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนะผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะขึ้นในบ้านเราไม่ค่อยได้ครับคือถ้าบ้านผมมีป่าไผ่แบบนี้นะผมบอกเลย ผมจะแต่งตัวเป็นเล่งฮู้ชงทุกวันเลยนะ จะแต่งตัวมันออกมาจากหนังจีนเลยเดี๋ยวนั่งไลฟ์สดทุกวันเลยมันสวยจริงๆครับลำไผ่มันแบบตรงแบบตรงดิ่งขึ้นไปไม่มีแบบกิ่งก้านสาขาให้เกะกะเลยนะทุกคนนะแล้วไม่มีใบอยู่แค่ตรงปลายตรงนู้นนะแล้วก็กอก็แบบมันไม่เป็นกออ่ะ
เนี่ยเนาะเวลามาค้ำอย่างสวยขนาดนี้เนาะ
ลำก็สวยลำก็เงาสวยเลยนะครับแต่ผมจะบอกทุกคนไว้อย่างหนึ่งนะว่าเมื่อก่อนมันเคยสวยกว่านี้นะบอกเลยว่าเมื่อก่อนมันเคยสวยกว่านี้ครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันลดลงหรือเปล่า
มันแต่งออกมาแล้วงามนะเนี่ย จะได้นะ
เหมือนมันโทรมๆเอาเป็นว่า
เมืองไทยนะครับ
ตอนนี้มันยังมีป่าไผ่อยู่บนดอยช้างอยู่นะครับไผ่โมโซเนี่ยถ้าใครอยากเห็นก็ให้รีบมาดูครับเอางี้ดีกว่าเพราะไม่แน่มันอาจจะไม่ได้อยู่คู่กับเราไปตลอดนะ ยิ่งมาเจอคลื่นความร้อนมาเจอแบบไฟป่าเจออะไรงี้อีกนะผมว่าวันหนึ่งอาจจะไม่มีให้ทุกคนได้ดูนะ เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงด้านบนนะครับก็จะมีบ้านพักนะของชาวภิกษุอยู่นะครับทุกคนที่นี่บรรยากาศสวยงามนะแล้วก็ร่มรื่นนะเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีหมีแพนด้าด้วยนะ นอกจากจะมีต้นไผ่จีนก็ยังมีหมีแพนด้าด้วยนะครับใครอยากเจอหมีแพนด้าตัวเป็นๆนะสามารถมาที่นี่ได้นะครับ
มันว่าเฮาเลยมั้ง
นี่คือหมีแพนด้าฝูงสุดท้ายที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะทุกคนในประเทศไทยนะครับและพวกมันยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และก็เลี้ยงชีพตัวเองด้วยการกินต้นไผ่พวกนี้มีแพนด้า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  มีแพนด้าว่าน่ารักผมนี่ชักอยากจะเห็นอยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า ถ้าหากคุณมาที่นี่แล้วเนี่ยนอกที่จากคุณจะได้สัมผัสกับหมีแพนด้าแล้วก็สิ่งที่สายมูเตรูหรือด็อกเตอร์เกโร่เนี่ยต้องการจะมาเป็นพิเศษก็คือบ่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะเชื่อกันว่า ถ้าใครได้ดื่มน้ำพุนี้เข้าไปนะจะล้างซวยได้ทุกอย่างเลยนะ จะนำโชคลาภมาให้กับคุณแล้วคุณจะโชคดีจากนี้ไป และนี่คือน้ำพุนะที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างๆกับ บ่อปลาคาร์ฟซึ่ง คุณจะต้องใจแข็งมากๆนะคุณ ต้องใจแข็งมากๆนะคุณต้องใจถึงจริงๆนะคนที่ใจถึงจริงๆเท่านั้นนะถึงจะสามารถดื่มน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนี้ได้นะคนที่ได้ดื่มเข้าไปนี่จะมีอายุที่ยืนยาวเพิ่มขึ้นไปอีกหลายพันปีนะแต่ผมบอกเลยว่า ผมใจไม่ถึงนะมีแต่ด็อกเตอร์เกโร่นะกับ ตอนนั้นนะที่กล้าดื่มมันลงไปนะทุกคนนะมันอยู่ติดกับบ่อปลาคาร์ฟเลยอะเรายิ่งมาหน้าฝนนะทุกคนแบบน้ำมันแบบมันดูเหมือนน้ำมาถึงกันเลยอะอ๋อแล้วถ้าคุณข้ามไปบ่อปลาคาร์ฟไปฝั่งนู้นนะผมได้ยินชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าฝั่งนู้นจะมีถ้ำของพญานาคอยู่และที่นี่คือที่อยู่ของพญานาคบนดอยช้างแห่งนี้พญานาคมาอาศัยอยู่บนยอดดอยสูงอยู่ยอดดอยเลยนะ บนดอยช้างแห่งนี้และถ้าคุณมาสักการะที่นี่คุณจะโชคดีนะคุณจะได้รับ buff โฮลี่นะบวก luck ใน
แม่รอบแม่รอบ
118 จุดนะ
ที่มันตันแต่
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมที่นี่นะผมว่าไอสวนไผ่นี่มันสวยครับทุกคนสวยจริงๆแล้วก็แต่เมื่อก่อนมันเคยสวยกว่านี้อีกนะเมื่อก่อนมันสวยกว่านี้ครับตอนนี้มัน มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือมีของตกแต่งครับมีของมูเตลูเพิ่มขึ้นมาเหมือนรีสอร์ทอ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากมาชมนะรีบๆมาชมครับก่อนที่ผมว่าเดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะเดี๋ยวมันต้องหมดแน่จริงๆรีบมาดูครับ
เดี๋ยวมานั่นนะ แก
บัฟโฮลี่ไงบัฟโฮลี่
ก็โพลี่
เพิ่มรักเพิ่มรักคูณ10
มองบน
และถ้าเราขับทะลุนะครับทุกคนป่าไผ่ออกมานะอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเส้นทางเล็กๆแคบๆนะที่รถยนต์นี่สวนกันลำบากมากนะบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นทางที่แคบมากรถยนต์นี่สวนกันลำบากมาก ก็จะเป็นการเข้าไปสู่เขตอุทยานนะครับจะมีทางเข้าไปตรงอุทยานแล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์นะทุกคนนะ ผมไม่เคยมากางเต็นท์ที่นี่นะช่วงนี้มันหน้าฝนไงเรามากางช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถนนนะครับจะเป็นแบบลาดคอนกรีตตามรอยถนนสองเส้นแบบนี้นะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะผมบอกเลยว่า ทางตรงนี้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะและถ้าหากคุณขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับซึ่งไม่ได้ไกลเลยนะ ผ่านป่าไผ่มาไม่ได้ไกลเลยนะครับเราก็จะเจอกับจุดชมวิวนะครับนี่คือจุดชมวิวดอยช้างนะงดงามมากผมบอกเลยว่างดงามมากแล้วก็เสียดายวันนี้ผมไม่ได้เอากล้อง
ว้าว
DSLR มาด้วยนะครับทุกคนครับ
มันบ่ใส
เรามีแค่ GoPro ตัวเดียวนะไม่ได้เตรียมตัวมาครับเป็นทริปด่วนนะเอาใจวัยรุ่นนะ
ไม่ได้สแกนหน้า โอ้มีเครื่องไง
นะมิ้นเดี๋ยวเขาต้องไปกินข้าวลุมฮะ
และถ้าทุกคนสังเกตเห็นฝั่งนู้นนะครับคือฝนมันตกไล่มาจากข้างหลังเรานะตอนนี้มันใกล้เข้ามามากๆแล้วนะครับเหมือนมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาแค่นั้นเองนะ เราเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่นานไม่ได้ครับเดี๋ยวฝนมันจะ
เนี่ยจะขึ้นไปที่ดอยกาด
กระหน่ำเรานะเพราะฉะนั้นเราจะไปหลบฝนต้องรีบลงไปข้างล่างแล้วก็ไปหาร้านอาหารหลบฝนนะโอเคเดินทางครับ
จะเข้ากระแสลุงพลนะ
ลงมาจากป่าไผ่จะชันนะผมบอกเลยว่าจะชันนะครับจนกว่าเราจะเริ่มเข้าสู่เขตหมู่บ้านนะความชันถึงจะเริ่มลดลงนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่งลงมาผมบอกเลยอย่างทริปกลุ่มผมนี่เกียร์หนึ่งลงมาเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางเข้าสู่เขตของ ชุมชนรีสอร์ทนะผมบอกเลยว่าจะเป็นชุมชนรีสอร์ทครับเราจะเจอรีสอร์ทบ้านพักนี่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีทั้งที่กำลังก่อสร้างทั้งที่เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่มีแบบเยอะแยะมากมายอยู่สองข้างทางเลยนะครับมีประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะจะมีลานจอดรถกว้างๆอยู่ตรงนี้นะครับปกติเขาก็จะเอารถยนต์มาจอดกันตรงนี้เนาะแล้วก็ติดต่อหาที่พักอะไรกันแถวนี้นะครับก็จะมีป้ายดอยช้างใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เนาะ สองข้างทางก็จะมีร้านอาหารนะครับร้านกาแฟขนาดใหญ่นะเยอะแยะมากมายรวมทั้งที่กำลังก่อสร้างอยู่ด้วยก็มีนะครับเพียบเลยนะเหมาะสำหรับมานั่งกินลมชมวิวได้ครับผมบอกเลยว่าวิวมันสวยบรรยากาศมันดีนะแต่ให้ระวังบริเวณก่อสร้างไว้หน่อยครับอย่าประมาทเลินเล่อนะผมบอกเลยว่าอย่าประมาทเลินเล่อตรงบริเวณก่อสร้างนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าคุณประมาทแถวนี้นะ พวกเราแวะพักนะครับทานอาหารที่นี่แล้วก็นั่งชมวิวไปนะทุกคนนะบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับกับร้านอาหารจีนมีขาหมูตุ๋นนะครับแล้วก็ผัดคะน้านะไอ้ขาหมูตุ๋นนี่คือแบบเป็นตุ๋นแบบยาจีนนะทุกคนตุ๋นแบบสมุนไพรจีนอ่ะกลิ่นค่อนข้างฉุนแล้วก็รุนแรงมากนะเป็นกลิ่นแบบสมุนไพรแบบล้วนๆเลยนะ
มันฮ้อนนะเนาะ
เหมือนนั่งกินยาจีนอยู่นะทุกคนนะบรรยากาศดีมากนะครับร้านนี้ผมเคยมากินหลายครั้งละปลาก็อร่อยนะปลาก็อร่อย
ครับผมพร้อม
หลังจากที่ด็อกเตอร์เกโร่ได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเขาก็ได้รับ buff lucky เข้าไปแบบเต็มๆนะทุกคนนะหลังจากที่เขาไปจอดรถนะครับซื้อไอศครีมนะเขาไปแวะซื้อไอศครีมนะซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณก่อสร้างนะเขาก็ได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่มาครับ1ชิ้นนะ นั่นก็คือ ลวดนะครับลวดที่พุ่งทะลุล้อของเขาเลยนะจนแบนตั้งแต่เลยนะครับ ก็บอกเลยมันเพิ่งแบนจากตอนที่ขับลงมาก่อนจะมานั่งกินข้าวนี่เองนะ แบนเลยครับแบนเลย แต่ด้วยความเป็นด็อกเตอร์เกโร่นะอุปกรณ์เปลี่ยนยางพร้อมนะครับทำให้มันไม่มีปัญหาอะไรกับเขาเลยนะหลังจากที่บัฟลักกี้ของเขาทำงานนะ เจ้ารถของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนยางใหม่เลยทันทีนะโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะในที่สุดเขาก็ได้ใส่ยางในใหม่นะนี่มันช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ มากัน3คันคันอื่นไม่เห็นได้ใส่ยางใหม่เลยนะมีคันเขาคันเดียวได้ใส่ยางใหม่นะสุดยอดจริงๆและนี่ก็คือโรงงานกาแฟดอยช้างนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันปิดไปหรือยังนะแต่ตอนที่ผมดูนี่เหมือนมันหยุดทำการไปแล้วเลยอ่ะผมได้นำผู้ร่วมทริปของผมนะขับเที่ยวชมในบรรยากาศของหมู่บ้านนะรอบๆดอยวาวีแห่งนี้นะทุกคนนะ หมู่บ้านแถวนี้นี่บรรยากาศดีนะผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีครับแต่ว่าคนที่จะขับเข้ามาลึกๆแบบผมนะแนะนำว่ามอไซค์คันเล็กนี่ค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่ามันสามารถ ผ่านตะลุยเส้นทางแบบ ลูกรังได้แบบเต็มที่นะโดยเฉพาะเราสามารถขับฝ่าทางที่ลัดผ่านสวนกาแฟได้เลยนะครับต้นกาแฟที่นี่น่าจะปลูกมานานมากนะเพราะต้นมันโตมากครับเราไปมาหลายที่แล้วเรายังไม่เคยเจอต้นกาแฟที่ สูงท่วมหัวขนาดนี้เลยนะ นี่มันแบบต้นใหญ่มากครับซึ่งกำลังออกผลเต็มเลยไปหมดเลยนะแต่ว่ายังไม่แก่นะครับยังไม่แดงยังไม่แดงเขียวเต็มไปหมดนะแต่ว่าต้นใหญ่มากท่วมหัวเราเลยนะครับแต่ว่าเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณจะเข้ามาเที่ยวชมข้างในนะบอกเลยว่ารถเล็กได้เปรียบครับรถเล็กได้เปรียบถ้าเอา ninja มานี่ล็อกจักไปแล้วนะทุกคนนะและนี่ก็คือบรรยากาศแถวๆหมู่บ้านแถวนี้นะทุกคนนะ ผมว่าร่มรื่นดีมากเลยอะรู้สึกว่าข้างล่างแถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟมีอะไรด้วยนะแต่ว่า เราไม่ได้แวะครับเราก็เดี๋ยวเราจะขับออกจากที่นี่ละเดี๋ยวจะกลับกันแล้วครับเพราะว่าเด็กๆอยากจะไปเล่นน้ำตรงเขื่อนห้วยส้านนะทุกคนนะและนี่ก็คือทริปแรกของเรานะครับหลังจากยุคโควิดนะยังอยู่ในยุคโควิดนะยุคโควิดยังไม่ โลกหลังจากยุคโควิดยังไม่เริ่มต้นนะ แต่เราก็มาแว้นกันนิดนึงครับทุกคนครับร่างกายโหยหาการปะทะกับสายลมนะ ทีแรกคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนคงไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอมาจริงๆคนเยอะมากนะทุกคนนะบอกเลยว่าถ้ามีการเผยแพร่โควิดกันแถวนี้นี่ <laughs> ได้โควิดกลับบ้านแน่นอนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะแล้วก็ถึงทุกคนที่แบบ อยากรอดูคลิปช่องเรานะครับ บอกเลยว่าคลิปอาจจะออกช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงนะบรรยากาศมันไม่เป็นใจให้ไปท่องเที่ยวครับพูดงี้ดีกว่าแล้วก็มัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรับชมกันนะครับบ๊ายบายครับ บันไล